สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 ครับผมเนาะ วันนี้จะพามาสายหลวงพ่อไฉนเนาะซึ่งเป็นเหรียญหายาก อีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะแต่ก็ พูดถึงราคาก็ ถ้าว่าสูงก็สูงเนาะถ้าว่า ยังไม่สูงก็อันนี้เนาะ <laughs> นะครับก็พอดีเนื้อล่างๆก็หลักพันกว่าหลักพันกว่าๆแล้วนะครับผมเนาะก็ หายากพอสมควรนะกว่าจะได้มาครับผมเนาะ ก็จะเป็น อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมเนาะที่กดติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe ให้น้องนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับผมทั้งเก่าและใหม่นะครับผมเนาะทุกท่านที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณเนาะ เดี๋ยวพอดีมีปัญหาเรื่องไฟแป๊บหนึ่งนะไฟน้องมันจะเหลียงๆจังหน่อย ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณลูกค้าทั้งในและต่างประเทศทุกท่านครับผมเนาะที่ อุดหนุนน้องเข้ามาที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะขอบพระคุณพี่บี้พี่เกิดเนาะที่อยู่ฝั่งอเมริกาเนาะที่ support น้องส่วนหนึ่งเอ้าโต๊ะดินได้ตัวนี้ โต๊ะมีชีวิตครับผม <laughs> ก็ฝากกราบขอบพระคุณเสียนุเนาะพี่นุพี่เก๋ที่ support น้องส่วนหนึ่งในฝั่งไทยเนาะฝั่งประเทศไทยครับผมเนาะน้องก็กราบขอบพระคุณ <coughs> แล้วก็กราบขอบพระคุณ พี่เดชาเนาะครับผมเนาะที่สนับสนุนน้องในส่วนหนึ่งนะครับกับการทำบุญเข้ามานะครับผมเนาะแล้วก็พี่ จิรศักดิ์เนาะพี่จิรศักดิ์เดี๋ยวน้องกำลังหาให้อยู่เนาะครับผมเนาะ <laughs> ของพี่เนาะที่สั่งมาเนาะก็พอดีมันราคาสูงไปหน่อยแล้วก็โจรมันเยอะนะครับโจรมันเยอะโจรมันเยอะจัดเนาะน้องก็เลยระแวดระวังหน่อยนึงมันก็เลยหาช้าเนาะครับผมเนาะของออเดอร์เนาะสำหรับสมเด็จศิลาแรงเนาะที่พี่หาเนาะ กับไอ้ดวงเศรษฐี ที่ฝังตะกรุดนะครับผมเนาะ ก็พอดีโจรเยอะโจรชุมซะเหลือเกินครับผมเนาะ ก็ ตอนยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผมเนาะก็ถ้าใครอยาก เช่าบูชากับผมก็ add ไลน์มาครับผมเนาะ add ไลน์นี่มาครับผมเนาะ add ไลน์สแกน QR code นะครับผมเนาะสแกน QR code แล้วก็อันนี้ก็จะขึ้นของน้องเนาะถ้าสแกนไม่ได้ก็ ค้นหาเบอร์โทรเบอร์นี้ครับผมเนาะค้นหาเบอร์นะครับกดค้นหาเบอร์เนาะครับผมเนาะอันนี้เลขบัญชีนะครับผมเนาะเดี๋ยว มันจะมีเลขอันใหม่ต่างธนาคารเนาะเผื่อ ไอ้ธนาคารนี้เขาปรับปรุงแก้ไขมันจะได้ไม่มีปัญหาเนาะจะได้สัมพันธ์ต่อเนื่องกันเนาะครับผมเนาะก็จะได้ไม่ลืมกัน <laughs> เผื่อบางทีพี่นัดโอนนัดอะไรเนาะครับผมเนาะมันก็จะได้ไม่มีปัญหาในขาดตอนกันเนาะครับอันนี้ก็ชื่อนามสกุลเนาะก่อนโอนก็กดก่อนตกลงเนาะก่อนเงินจะออกบัญชีของท่านเนาะให้เช็คชื่อนามสกุลดีๆครับผมเนาะก็นี่ไลน์ผมเนาะครับทักมาครับผมเนาะถ้าใครนี่เนาะครับผมเนาะ บางรายน้องทักไปแล้วนะครับไอ ก็ช่วยอ่านให้น้องด้วยนะครับ <laughs> พอดี เนี่ยน้องก็ไม่แน่ใจว่าใช่ของพี่หรือเปล่าเนาะถ้าไม่ใช่ก็โทรมาเช็คให้หน่อยนะครับผมเนาะให้ในบางคนที่ให้น้องทักไปนะครับผมเนาะก็พอดีมันดูเงียบๆเนาะน้องก็ไม่แน่ใจว่า จะเป็นของใครนะครับผมเพราะว่าบางทีการเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรไป มันอาจจะตกค้างเป็นของเจ้าเก่าก็ได้ครับผมเนาะลายอันนั้นนะครับผมเนาะก็บางทีมันไม่ใช่นะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็น พญาเสือบินนะครับผมเนาะพญาเสือ รุ่นแรกครับผมเนาะสวยงามครับผมจะเหรียญใหญ่กว่า รุ่น2ครับผมเนาะ นี่ครับเนาะจะเหรียญใหญ่กว่าพญาเสือรุ่น2อันนี้ก็เลี่ยมกรอบมาแล้วครับผมเนาะเลี่ยมกรอบมาแล้วเนาะก็มีพญาเสืออยู่เดี๋ยว ยังไอปู่เจ้า เหรียญ นี่ครับใหญ่กว่าหน่อยนึงครับผมเนาะใหญ่กว่าหน่อยนึงครับผม สำหรับปู่เจ้าที่ใครรอไอ <coughs> รอเลี่ยมกรอบนะครับก็รออีกหน่อยนึงพอดี มันยังไม่เสร็จนะครับคิวเยอะคิวเยอะครับผมคิวเยอะร้านเขาคิวเยอะครับผมเนาะ มันก็เลยยังไม่เสร็จเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ได้พอมีอยู่เดี๋ยวน้องหาให้เนาะครับผมเนาะพอมีอยู่ทองแดงก็มีอยู่เนาะแต่น้องยังไม่ได้หาเนาะ <laughs> ไม่รู้เอาใส่กล่องไหนนะครับผมเนาะก็มีอยู่ทักทายกันเข้ามาเนาะก็ค่ากรอบน้องก็ทำมา400ครับผมเนาะเขาก็ลดให้เหลือ350เนาะเดี๋ยวก็ทักมาคุยราคากันอีกทีนึงนะครับผมเหรียญกับใส่กรอบนะครับผมเนาะเลี่ยมกรอบครับผม เนาะเพราะว่าถ้าขายต่ำเกินไปมันก็ อยู่ไม่ได้เนาะ <laughs> ค่าน้ำมูกน้ำมันไปใส่นะครับ อันนี้ก็มาชมกันน้องลืมบอกเนาะน้องลืมบอกไอ้นี่ครับผมเนาะเดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดูนะครับผมเนาะ สำหรับนี่ครับเนาะนี่พี่จิรศักดิ์เนาะเห็นไหม นะครับตามจริงมันก็หาได้อยู่นะครับผมสำหรับเนาะก็น้องก็ขออภัยในพี่จิรศักดิ์เนาะ นี่ครับอันนี้ในกลุ่มเนาะในกลุ่มเขาเล่นหากันนี่ครับเห็นไหมโอนไปแล้วนะครับผมมีรูปมีพระให้ดูนะครับโอนไปแล้วนี่ครับอันนี้ ดูครับอันนี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ อันนี้ราคาอย่างถูกเลยอันนี้น่าจะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เนาะมันไม่ชัดนี่ครับเนาะอันนี้ชื่อนามสกุลของโจรเลยครับผมเนาะนี่ครับ เอ้ามันก็ไม่อันนี้เท่าไหร่นี่ครับนี่ อันนี้ก็อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วครับโจรอยู่ในกลุ่มนะครับผมเนาะก็แอดมินก็ไม่จัดการสักทีนะครับผมแอดมินก็ไม่กดออกสักทีนะครับผมเนาะเวลาซื้อขายเห็นไหมครับขนาดมีพระมีของถ่ายรูปให้ดูแน่ชัดครับผมพอโอนไปก็เงียบเลยครับผมเนาะ ก็อันนี้ก็ผ่านไป1อาทิตย์เขาบอก <laughs> ขนาด1อาทิตย์ โอนตังเนาะ ยังไม่ส่งของก็มีครับโจรเยอะครับผมเนาะ ของหลวงปู่ศิลาเนาะครับผมเนาะมันก็เลยหายากกลายเป็นหายากครับผมเนาะตามจริงก็พอหาได้ครับผมบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่ว่ามันก็ต้องระแวดระวังครับผมเนาะ อันนี้เรามาชม ไอ้พญานาครุ่นแรกของวัดสังขปรีดีนะครับผมเนาะแต่กี้มันไฟน้องออกเหลืองๆหน่อยนึงพอดีไฟสีขาวมันไม่ชัดนะครับผมเนาะมันมีปัญหาเดี๋ยววันหลังจะซื้อไฟใหม่พอดีซื้อไฟมาผิด <laughs> ไม่รู้ว่ามันออกสีนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พญานาคดวงเศรษฐีนะครับผมเนาะของหลวงพ่อไฉนเนาะรุ่นแรกครับผมเนาะออกวัดสังขปรีดีนะครับผมเนาะ มันจะมีพญานาคอีกแบบนึงนะครับอันนั้นออกไอ้วัดคุณากรครับอันนี้ต่อโค้ดต่ออะไรอันนี้เนื้อทองแดงครับผมพร้อมเลี่ยมนะครับมี เกศาจีวรแล้วก็หนังครับผมเนาะ นี่ครับเนาะต่อโค้ดต่อไป นี่ครับใบหน้าหลวงพ่อชัดเจนสวยงามครับผมเนาะ นี่ครับดูพื้นผิว ตึงเปี้ยครับผมเนาะ ตึงเปี้ยเลยพื้นผิว ตึงเปี้ยเลย สวยงามครับ ดูด้านหลังครับผมอันนี้ด้านหลังนี่ครับดวง นี่ครับอันนี้จะเป็นดวงเศรษฐีครับผมเนาะแล้วก็มีพญานาคองค์พญานาค นะครับนี่ครับ องค์พญานาค สวยงามครับผมเนาะ อันนี้ก็เขาก็ ถือว่าราคาก็ยังไม่ไปแรงเท่ากับเจ็ดกษัตริย์นะครับผมเนาะก็แต่ว่าก็ราคาสูงกว่าอยู่หน่อยนึงนะครับ <laughs> สูงกว่าอยู่หน่อยนึงแต่ออกก่อนเจ็ดกษัตริย์เนาะออกประมาณ น่าจะปี 62 63เอ้ยไม่ใช่ปีก่อน ปี61 62นี่มั้งน้องก็ไม่แน่ใจลืมไปเลยเนาะ น้องก็ลืมไปเลยเนาะ นี่ครับเนาะอันนี้หมายเลข91ครับผมเนาะ91นี่ครับดวงเศรษฐีมีพญานาค เหรียญออกแบบมาสวยงามครับผมเนาะ ออกแบบมาสวยงามพอดีของพี่ยังติดค้างเนื้อเงินของพี่เดชาอยู่นะครับผมเนาะพี่เดชาเขาสั่งเนื้อเงินอยู่ครับผมเนาะเนื้อเงินกำลังเดินทางมาเดี๋ยวน้องเอาลงคลิปให้ชมดูครับเนาะสำหรับพี่เดชาครับผมเนาะ รอติดตามเนาะ <laughs> รอติดตามอ๋อมาโฟกัสอันนี้ก็จะเป็นถูกทางด้านเมตตาค้าขายเนาะถูก หวยก็มีครับผมเนาะก็เป็นที่ฮือฮากันมาตั้งแต่แรกจนถึง ตอนนี้ครับผมตอนนี้ก็หายากครับผมในกลุ่มก็ไม่ค่อยมีใครเอามาเปิดแบ่งปันกันครับผมเพราะว่า มันเป็น รุ่นแรกแล้วก็ประสบการณ์ก็ถือว่าสูงครับเพราะมันออกก่อนเนาะครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็จะมีพญานาคก็จะมีถ้าว่าจะหาแบบง่ายๆเลยก็จะเป็นเจ็ดกษัตริย์ก็พอหาได้ครับเนื้อทองแดงเนื้อล่างๆเนาะเนื้อหลักๆนี่จะไม่ค่อยมีคนมาแบ่งปันกันครับผมเนาะเนื้อหลักๆก็จะไม่ค่อยมีคนมาแบ่งปันกันจะหายาก ก็ เก้าอธิบดีเนาะเหรียญใหม่ล่าสุดก็ทองแดงเนื้อล่างๆก็มีอยู่พอมีอยู่แต่เนื้อนวะนี่หายากเลยครับเนื้อนวะหายากเนื้อนวะกับสีรุ้งเนาะครับที่สำคัญสีรุ้งนี่มีคนรับซื้อเลยครับเนาะมีคนรับซื้อเนาะเสี่ยเต๋าโคราชครับผมเนาะเขารับซื้อครับเขาเก็บเนาะ พี่เสี่ยเต๋านี่เก็บแล้วก็มีเนื้อทองคำเนื้อหลักๆมีหมดครับผมเนาะสำหรับเสี่ยเต๋าเนาะเจ้ามือใหญ่ เนาะยังสายหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ศิษย์เก๋ากึกเลยครับผมเนาะแน่นแฟ้งอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่ว่าออกมารุ่นไหนเนื้อหลักๆต้องอยู่ที่หนึ่งในนั้นก็ต้องมีเนื้อทองคำครับสำหรับเสี่ยเต๋านะครับผมเนาะ ก็ป่านนี้ถ้าบ้านถ้าผ่านหน้าบ้านเสี่ยเต๋าก็แสง จ้าแล้วครับ <laughs> ออกแสงแล้วเนาะครับผมเนาะสำหรับเสี่ยเต๋านะครับอันนี้ก็จะมีได้มีอยู่2เหรียญโอ้อันนี้ออกรุ้งเลยครับเนาะออกรุ้งอันนี้รุ้งนี่ไม่ได้ชุบน้ำยานะครับเนาะอันนี้มันจะเป็นรมดำเนาะรมดำแล้วก็พออันนี้นานๆมันจะออกรุ้งเองครับนี่ครับนี่ถ้าชุบน้ำยาเนี่ยมันจะดูออกครับอันนี้เป็นธรรมชาติเห็นไหม ถ้าชุบน้ำยาเนี่ยมันจะเป็นคราบเนาะเป็นเหมือนคราบน้ำครับเนาะมันจะรุ้งออกเป็นคราบๆครับผมเนาะอันนี้มันรุ้งเห็นไหมรุ้งมันไม่ใช่เป็นคราบมันจะทั่วเหรียญนะครับผมเนาะ สังเกตดู ง่ายๆครับผมเนาะสำหรับนี่ครับมี option ครบชุดครับผมเนาะ สวยงาม อันนี้เลข15ครับโอ้เลขสวย เลข15ก็คนจีนก็ใช้กันครับน้องก็เคยเห็นเนาะ15เป็นเลขที่หมานเงินหมานคำครับผมเนาะตัวเลขตัวนี้ พญานาคก็รายละเอียดสวยงามครับผมเนาะ โอ้แต่ว่ารู้สึกว่าไม่แน่ใจ น่าจะมีปลอมมาครับน่าจะมีปลอมมาอยู่แต่ว่า ปลอมมันดูง่ายนะครับปลอมดูง่ายเนาะเพราะว่าปลอมมันจะเป็นสีอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็ออกรุ้งๆแบบโอ้อันนี้ก็รุ้งอยู่ อันนี้รุ้งแต่รุ้งไอเหรียญนี้รุ้งกว่าครับผมเนาะสวยงามครับด้านหลัง นี่ครับสวยงามเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็มีนะครับไอ อะไรนะพยัคฆ์ราชาถันนะครับเป็นพยัคฆ์ราชาถันเป็น พยัคฆ์ที่เป็นอมตะครับผมเนาะเป็นสายวิชาไอ ของ น่าจะเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันก็มาทางสายอาจารย์โบลีเนาะครับผมอาจารย์โบลีท่านก็ไม่แน่ใจก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านร่ำเรียนมาทางไหนแต่ว่าทางภาคอีสานใต้นะครับผมเนาะท่านร่ำเรียนมาจากทางฝั่งนั้นนะครับอาจจะเป็นหลวงปู่หงก็ได้หรือหลวงปู่หมุนก็ไม่แน่ครับผมเนาะก็ไม่แน่ใจเพราะท่านสายแถวๆนี้ครับผมเนาะ <laughs> อาจารย์โบลีนะครับผมเนาะ ก็เป็นอันนี้ใช้ยันแทนเป็นแทนไอเขาเรียกว่าตะกรุดยันเนาะเขียนยันนะได้108ได้เป็นพันตะกรุดเลยนะครับผมเนาะสำหรับเหรียญเดียวนะครับเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นพยัคฆ์ราชาถันนะครับผมเนาะก็หัวเป็นเทวดาเนาะอันนี้ก็จะเป็น เสือเขาเรียกว่าพญาเสือ พญาเสือมั้งครับพญาเสือตัวเมียมั้งครับเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็ไม่แน่ใจเนาะข้อมูลก็คือ สามารถล้างอาถรรพ์ป้องกันภัยเนาะได้ทุกอย่างครับผมเนาะมีทั้งณ108มีทั้ง ยันครบสูตรทุกชนิดครับผมแล้วก็เป็นวิชาที่ว่า สืบสานนะครับสังเกตดูไม่ค่อยมีในประเทศไทยนี่ ไม่ค่อยมีคนสร้างนะครับไม่ผมรู้สึกว่าผมยังไม่เคยเห็นนะครับผมเนาะสำหรับสายวิชานี้นะครับผมเนาะไม่ค่อยมีคนสร้างเพราะว่ามีคนสืบทอดน่าจะมีไม่กี่คนนะครับผมเนาะไม่กี่อาจารย์เนาะณตอนนี้อาจารย์เต๋าเนาะท่านพระครูปลัดปิยนัทนะครับถ้าน้องพูดผิดต้องขออภัยนะครับผมเนาะก็สืบสายมาจากสืบวิชามาจากอาจารย์โบลีนะครับสายเสน่ห์เนาะแห่งทางอีสานใต้ของเรานะครับผมเนาะ ก็ อาจารย์โบลีก็ดังไปทั่วประเทศครับตอนนี้ก็เดินทาง ไปทั่วประเทศครับผมไปเพราะว่าลูกศิษย์เชิญไปนะครับก็ บางคนบางท่านอาจจะไม่รู้จักเนาะลองเปิด Google ดูครับผมเนาะสำหรับอาจารย์โบลีครับผมเนาะอันนี้ก็สายเสน่ห์ครับผมเนาะก็สุดยอดเหมือนกันครับผมเนาะอันนี้พระครูปิยนัทเนาะซึ่งเป็นลูกศิษย์อีก องค์หนึ่งของ หลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะสามารถสักเสือหัวขาดได้เนาะน่าจะเป็นตัวที่3หรือตัวที่4นี่แหละเนาะที่หลังเหรียญปู่เจ้าเนาะเสือหางงอครับผมเนาะที่หลังเหรียญเสือปู่เจ้านะครับผมเนาะ อันนั้นสามารถถ้าใครอยู่ทางอีสานใต้หรือผ่านไปทาง วัดถ้าอยากสักเสือกับ อาจารย์เต๋าก็สามารถสักได้ครับสักแล้วก็เสกนั้นได้เลยครับไม่ต้องรอมาเสก มาให้หลวงพ่อเสกครับผมเนาะเพราะหลวงพ่อท่านได้มอบหมายและ อนุญาตเนาะอนุญาตเพราะว่าณตอนนี้เนาะวันนี้วันที่21พฤษภาเนาะ65เนาะครับผมเนาะณตอนนี้ก็ มีตอนนี้มี3สำนักที่สามารถสืบทอดและก็ ถูกต้องตาม วิชาของหลวงพ่อนะครับผมเนาะถ้าท่านอื่นไปสักที่อื่นก็คือสักได้ครับผมสักได้แต่ว่าไม่ใช่ของหลวงพ่อโดยแท้จริงนะครับผมเนาะที่มีแท้จริงณตอนนี้เนาะณตอนนี้อาจปัจจุบันน่าจะมีอีกหลายท่านครับผมเพราะว่าอาจารย์สักอยู่ในวัดก็หลายองค์อยู่ครับผมเนาะหลายท่านอยู่ครับผมเนาะอาจจะหลวงพ่ออาจจะอนุญาต ให้ไปเปิดสำนักสักก็ได้ครับเพื่อพอถึงเวลาเนาะครับผมเนาะก็ณตอนนี้ของปี65เอาปี65เนาะก็จะมี3ท่านเนาะ3อาจารย์เนาะก็ซึ่งเป็นลูกศิษย์ไอ้ลูกบุญธรรมท่านสองท่านเนาะที่เป็นเสือขาวเสือดำเนาะที่อยู่อาจารย์แจ็คอาจารย์บอยนะครับอาจารย์บอยนี่ก็อยู่โคราชนะครับอยู่โคราชเนาะปากช่องครับผมสามารถไปสักได้นะครับสำหรับสักเสือตัวไหนได้นี่ต้องลองไปถามท่านอาจารย์ดูเนาะอันนี้รายละเอียดน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเนาะ สำหรับเสือหัวขาดสายหลวงพ่อไฉนโดยแท้นะครับแท้แท้จริงเลยครับผมเนาะก็จะมีฝั่งลพบุรีก็อาจารย์แจ็คครับผมอาจารย์แจ็คอยู่เขาเรียกว่าตำบลสำโรงหรืออำเภอสำโรงครับของไอ้ลพบุรีเนาะอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจครับผมเนาะ ก็ ลองไปหาท่านดูเนาะถ้าใครอยู่แถวนั้นนะครับผมเนาะถ้าอันนี้ก็โทรมาถามก็ได้เดี๋ยวน้องหาข้อมูลให้เนาะน้องมีไอ้ GPS น้อง mark ไว้อยู่เนาะครับเผื่อน้องได้ไปทางนั้นน้องก็จะแวะไปกราบไหว้ อาจารย์แจ็คเนาะเสือดำเนาะสำนักสอพยัคฆ์พายดำนะครับผมเนาะ ก่อนนั้นก็สายมหาเสน่ห์สายเหนียวครบสูตรครับผมแล้วก็มีเสือ ท่าน ไอ้ทำเสือของท่านในสายของท่านเองอีกก็มีครับผมเนาะสำหรับอาจารย์แจ็คแล้วก็อีกท่านหนึ่งท่านที่3ก็คือ พระครูปิยนัทเนาะครับอาจารย์เต๋าเนาะทางฝั่งสุรินทร์นะครับผมเนาะทางฝั่งสุรินทร์ครับก็อีสานใต้ของเราครับผมเนาะที่สามารถสักเสือหัวขาด ของหลวงพ่อไฉนแล้วก็เป็นวิชาที่สืบทอดโดยแท้ๆเลยครับแล้วก็ผ่านการอนุญาตจากหลวงพ่อนะครับที่ได้มอบหมายและยกพานครูแล้วก็ทำพิธีต่างๆที่สามารถ สืบทอดในสายวิชาได้นะครับผมเนาะท่านอื่นอาจจะ อันนี้นะครับท่านอื่นอาจจะไปสักทางอื่นทางนู้นทางนี้มาก็อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า รับประกันได้ว่า1เสือตัวนั้นไม่ใช่ของหลวงพ่อไฉนนะครับถึงจะเป็นรูปแบบเดียวกันเนาะคัดลอกมาเดียวกันพิมพ์เดียวกันก็ช่างครับผม2ถึงท่านจะได้เป่าจากครูบาอาจารย์ท่านใดก็ช่างเนาะแต่ไม่ใช่ เป่าจากหลวงพ่อไฉนครับผมเนาะถึงท่านสักมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่3อาจารย์นี้เนาะ หลวงพ่อท่านก็รู้ครับผมเนาะจะไม่ให้หลวงพ่อเป่าหลวงพ่อท่านก็รู้ครับผมเนาะแต่ท่านจะไม่พูดครับผมเนาะก็ท่าน ก็จะไม่พูดนะครับแต่ท่านรู้อยู่ในอกในใจท่านเพราะท่านมันเป็นสายวิชาของท่านแล้วก็มันเป็นเสือของท่านแล้วก็ท่านก็จะเสกเสือเสือมีตัวมีตนนะครับเนาะสักไปแล้วเสือมีตัวมีตน มันเป็นเสือ ที่อยู่ในร่างกายของท่านครับผมวิ่งอยู่ในร่างกายของท่านเนาะแล้วก็ทำไมหลวงพ่อถึงรู้เพราะท่านมีญาณมีวิชามันเป็นวิชาของท่านเป็นเสือของท่านเนาะเสือแต่ละตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์หรือจะเป็น ใดๆก็ตามครับผมเนาะ ก็ ที่ท่านปลุกเสกนะครับผมเนาะก็จะมีตัวมีตนแล้วก็จะมี ท่านก็จะรู้ครับในญาณของท่านนะครับผมเนาะว่าเสือตัวไหนมาสักจากสำนักไหนแล้วก็ มาจากไอ อันไหนไม่ใช่สำนักของท่านนะครับที่ผ่านการสักนะครับผมเนาะถึงแม้สักแต่ลายมาก็ช่างครับผมเนาะเพราะว่ามัน เป็นวิชาของท่านท่านรู้จักครับผมเนาะ อันนี้เป็นเนื้อชนวนครับแจกตำรวจนะครับผมเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าท่านไปเห็น ผมฝากอีกอย่างหนึ่งกับ พวกเสือหัวขาดทั้ง7ตัว8ตัวนะไม่ว่าจะ8ตัวหรือ9ตัวในสายของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะเสือนี่ครับทุกตัว เสือหัวขาดทุกตัวที่เป็นในรูปแบบของวัดสังขปรีดี ของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะ อันนี้ไม่มี ที่สำนักอื่นหรือวัดอื่นเอาไปนะครับไม่ว่าจะออกลังเหรียญหรือจะออกไอเขาเรียกว่าอะไรหรือจะสักเนาะครับผมเนาะหรือจะสักเนาะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะวัดไหนหรือ สำนักไหนก็ช่างนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นรอยสักหรือหลังเหรียญที่ออก หรือว่าจะหน้าเหรียญหรือหลังเหรียญที่เป็นเสือหัวขาดในรูปแบบเสือหัวขาด ในรูปแบบเสือหัวขาดแบบนี้ครับทุกตัวเนาะในวัดสังฆปรีดีหรือวัดคุณากรเนาะที่เป็นสายของหลวงพ่อไฉนหลวงพ่อท่านไม่เคยอนุญาต ให้ใครสร้างให้ใครเอาเสือไปนะครับ น้องบอกไว้เลยนะครับ ถ้าท่านไปเห็นวัดอื่นเขาสร้าง ก็อันนั้นหลวงพ่อไม่ได้เสกนะครับ ถ้าใครแอบอ้างก็ ช่วยบอกน้องได้ครับผมเนาะเดี๋ยวน้องจะไปติดตาม เอาครับผมเดี๋ยวน้องจะชี้แจงให้ฟังนะครับผมเนาะว่าทำไมหรือแท้อันไหนแท้อันไหนหลวงพ่ออนุญาตไม่อนุญาตนะครับณตอนนี้ก็มี3ที่ที่น้องระบุไปไว้นะครับ ที่สามารถเอาเสือหัวขาดไปได้นะครับ ตามที่หลวงพ่อท่านได้อนุญาตแล้วนะครับ ผมเนาะ ก็เสือหัวขาดของท่าน ท่านไม่เคยอนุญาตให้ใครไปสร้างนะครับ เพราะว่ามันมีประเด็น หนึ่งช่วงระยะหนึ่งเนาะเคยเอาเสือของหลวงพ่อไปใส่ลังเหรียญนะครับ ผมเนาะก็มาแบบ เขาเรียกมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรมาแบบชุลมุนนะครับ มาแบบชุลมุนมาแบบกระทันหัน ให้หลวงพ่อเซ็นนะครับ ผมให้หลวงพ่อเซ็นแล้วก็ไม่พูดไม่จาอะไรเลยก็เอาไปแอบอ้างแล้วก็เอาไปออกเองครับออกเองลังเหรียญเองนะครับ ผมเนาะก็มีปัญหาได้แก้บงแก้บล็อกกันครับผมตอนนี้เพราะว่า จะมาให้หลวงพ่อปลุกเสกแต่เอาเสือหลวงพ่อไปใส่โดยหลวงพ่อได้ชี้แนะแล้วหลวงพ่อได้บอกแล้วว่าอย่าเอาเสือไปนะครับผมเนาะแม้แต่ขายในกลุ่มหลวงพ่อท่านก็ยังไม่ให้ขายครับผมเนาะเพราะว่าหลวงพ่อท่านรู้จักแล้วว่ามันจะเป็นการผลประโยชน์นะครับผมเพราะว่าถ้าขายในกลุ่มมันก็ขายออกอยู่แล้วครับผมเนาะถ้าเอาชื่อหลวงพ่อมาครับผมเนาะส่วนหนึ่งก็บอกตรงๆเลย <laughs> เนาะแล้วก็เอาเสือหลวงพ่อไปทั้งๆที่หลวงพ่อท่านไม่ให้ด้วยนะครับผมเนาะ ก็ถือว่า ไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ <coughs> ถ้าเป็นของวัดอื่น ถ้าเป็นหลังเสือหัวขาดหลวงพ่อจะไม่รับ เสกถึงท่านจะทำก็เสกถึงท่านจะทำท่านก็มีแต่เอาวัดอื่นเขาปลุกเสกนะครับ แต่หลวงพ่อไฉนท่านจะไม่ให้ปลุกเสกท่านจะไม่ปลุกเสกให้ครับผมเนาะเพราะว่า ท่านไม่ได้อนุญาต ให้เอาไปให้นำไปใช้ครับผมเนาะ แต่เรื่องจดลิขสิทธิ์ มันก็อันนี้มันก็ไม่อันนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ในใต้จิตสำนึกของ ผู้สร้างครับผมเนาะพูดถึงนะครับ อันนี้อยู่ใต้จิตสำนึกของผู้สร้างครับผมว่าท่านสร้างในรูปแบบไหน อันนี้จะเป็น เสือตัวแรกเนาะมหาชนวนเนาะซึ่งมี ทองมีไอเหล็กเปียกพระธาตุพนมเนาะ ผสมอยู่ด้วยครับผมเนาะสวยงามครับผมเนาะอันนี้ครับตำหนิเนาะตำหนิครับผมนี่ครับสวยงามของแท้ครับผม อันนี้เหรียญแท้ๆครับผมเนาะก็อันนี้ราคาก็ประมาณ 2,000 ต้นๆครับผมอันนี้ก็จะอยู่พันกลางๆครับผมเนาะนี่ครับซื้อขายกันนี่ครับ อันนี้ต่อโค้ดเห็นไหมโค้ดนี่ครับ อันนี้รมดำ นี่ครับออกลุ้งๆหน่อยๆครับข้างเสือนี่ครับเห็นไหมเสือตัวไหนก็มีครับตำหนินี่ครับเนาะตำหนิ ไม่ต้องกลัวครับของแท้ครับผมเนาะนี่ครับตรงปงตรงปีกมีหมดครับผมรายละเอียดเส้นศอกเส้นเสี้ยนครับผมเนาะ สวยงามครับเส้นเสี้ยนครบชุดครับผมเนาะ ถ้าใครไปเห็นตามโต๊ะตามอะไรเผื่อฟุกๆเนาะได้ราคาถูกก็นี่นะครับนี่ครับอีกที่สำคัญนะครับถ้าเป็น ของปลอมนี่มันจะสีเนื้อเดียวกันหมดนะครับมันจะไม่เป็นสีแบบนี้นะครับนี่ครับขอบตัดเนาะคนละสีเนาะหน้าหลังจะดำเนาะด้านข้างจะเป็นของเนื้อทองแดงเลยนะครับเนื้อแท้ๆของเขาเลยนะครับผมเนาะ นี่ครับสวยงาม ตัวหนังสือครับมีตากรมตำรวจครับ อันนี้ครับ สร้างถวายบูชาครูนะ19 กันยาครับผม62ครับผมนี่อันนี้62เนาะปี62ครับผม ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นครับผมอันนี้ครับ นี่ภูธรขอนแก่น แต่อันนี้ขึ้น อันนี้ก็จะมีกรอบครับผมก็จะแพงกว่าไอ้ ธรรมดานะครับผมเนาะ อันนี้น้องก็พยายามถ้ามีเวลาน้องก็จะเอาไปไอ้ เลี่ยมกรอบไว้ให้เนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจแบบพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้นะครับผมเนาะ นี่ครับนี่ข้างหลังก็ตาตำรวจเหมือนกันเนาะอันนี้เขาลงภาค3เลยเนาะน่าจะเป็นภาค3นะครับผมเนาะ ภาค3ครับเพราะท่านได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นไปอยู่ ภาค3ซึ่งเป็น เขาเรียกว่าเขตปกครองภาคของภาค3ก็จะเป็นไอเขาเรียกว่าอะไร อีสานใต้นะครับอีสานใต้ทางฝั่งอีสานใต้ครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จะ <laughs> ยาวหน่อยนึงเพราะคุยเรื่องเสือนะครับพอดีมันมีประเด็นนะครับมันมีประเด็นมาหลายรอบหลายปีแล้วครับเนาะแต่พอดีอันนี้มันมีประเด็นแบบ ยังไงครับแบบ ลูกศิษย์ ก็ไม่แน่ใจว่าลูกศิษย์หรือเปล่านะครับลูกศิษย์แบบศรัทธาหรือ หวังผลประโยชน์นะครับผมเนาะก็ไม่แน่ใจครับก็คือคุยเคยเอาเสือหลวงพ่อไปใส่หลังเหรียญโดยที่ หลวงพ่อได้คุยแล้วได้ตัดสินใจแล้วและได้คุยณตอนนั้นแล้วเนาะแต่ว่าเอาอันนี้มาแอบอ้างนะครับผมอีกทีนึงนะครับผมเนาะก็ให้หลวงพ่อเซ็นแล้วหลวงพ่อได้ บอกได้กล่าวไปแล้วว่าให้แก้ไขรูปแบบซะอันนี้ซะแต่เขาไม่ทำนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะทำบล็อกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะทำบล็อกมาเสร็จเรียบร้อยพร้อมออกแต่ณตอนนี้ก็ไปเบรกทัน ก็เลยอันนี้ครับก็เป็นงานบุญงานร่วมบุญที่ดีครับผมที่ดีแต่ว่าคนทำ มันไม่ดีนะครับตั้งกลุ่มก็เป็นตั้งกลุ่มชื่อหลวงพ่ออยู่แต่ว่า ผิดแต่ว่า หลวงพ่อท่านไม่อนุญาตให้เอามาไอ้อันนี้ในกลุ่มเพราะว่า ในอนาคตหลวงพ่ออาจจะสร้างหรือไม่สร้างเหรียญแบบนี้มาก็ได้นะครับผมแต่ว่าคือ เอาแอบอ้างหมดทุกอย่างครับผมคือยัดเยียดให้หลวงพ่อหมดทุกอย่างครับผมเนาะถ้ามันมีเกิดปัญหาอะไรใดๆขึ้นมาเนาะก็คือหลวงพ่อจะรับเต็มๆนะครับภายในอนาคตเนาะเพราะเหรียญรุ่นนี้หนึ่งหลังเหรียญเนาะ หน้าเหรียญเป็นอีกแบบนึงเนาะน้องก็ไม่อยากเปิด ให้ดูเนาะเดี๋ยวน้องจะเปิดหลังให้ดูนะครับผมเนาะ เปิดหลังเลยอันนี้เขาก็แก้แล้วเขาก็แก้เรียบร้อยแล้วครับแต่น้องบอกไว้ก่อนเนาะเตือนไว้ก่อนเผื่อเป็น อุทาหรณ์ในอนาคตครับผมเนาะ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ ข้างหลังเหรียญเขานะครับ ข้างหลังเหรียญเขา นี่ครับ เห็นไหม เป็นเสือตัวที่สอง เสือโซ่ขาดนะครับ อันนี้เขาแก้บล็อกแล้ว อันนี้เขายังรั้นไปออก แล้วก็อีกที่สำคัญ หนึ่ง ไม่มีชื่อวัดเขา สอง เป็นไม่มีชื่อหลวงพ่อไอ้วัดนั้นเนาะ เป็นชื่อหลวงพ่อไฉนโดยตรงนะครับเนาะ เป็นชื่อหลวงพ่อไฉน นี่เดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดู นี่ครับ นี่ครับ รูปแบบเขา นี่ครับ เขาออกแบบเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ของวัดออกนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของวัดออก แต่เขาแก้บล็อกเรียบร้อยแล้ว แต่น้องจะมาชี้แจงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวน้องจะมาคุยให้ฟังนะครับ เรื่องอันนี้นะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวน้องขออัดคลิปเรื่องเสือก่อน เพราะว่ามันจะคุยกันยาวเนาะ คลิปนี้ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมเนาะ แค่ชี้แจงอธิบายนี่ก่อนเนาะครับผมเนาะ น้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผมเนาะ กราบขอบคุณครับ